สนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
แม้ว่าในปีนี้นิตยสารไทม์จะยกย่องให้กลุ่มนักสู้เชื้อไวรัสอีโบลาเป็นบุคคลแห่งปี แต่ว่าสถานการณ์สำคัญของโลกในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในยูเครนหรือว่าที่ไครเมียเอง เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับหลายคนก็จัดลำดับเขาให้เป็นบุคคลแห่งปีนะครับเราไม่ได้พูดถึงบุคคลที่ทรงคุณค่าครับแต่ว่ามีความหมายมีนัยยะต่อเรื่องของการเมืองนะครับซึ่งเราก็จะเห็นบทบาทแข็งกร้าวของเขาในหลากหลายมิตินะครับรวมไปถึงภาพที่น่ารักนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการเป็นจอมขโมยซีนมีไปห่มผ้าห่ม
ห่มผ้า
ให้กับมาดามในหลายๆ ครั้งที่เราได้เห็นในการประชุมสุดยอดระดับผู้นำนะครับไปติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดที่พูดถึงผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีกันครับ
แม้จะไม่ได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์ให้เป็นบุคคลแห่งปี แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีแห่งรัสเซีย คืออีกหนึ่งบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในปีนี้ เหตุผลหลักจากหลายเหตุการณ์ที่สร้างความวุ่นวายและเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา ที่มีประธานาธิบดีรัสเซียเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เริ่มจากความพยายามในการผนวกแหลมไครเมียของยูเครน เข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย โดยสนับสนุนการลงประชามติแบ่งแยกดินแดน และส่งกองกำลังทหารรัสเซียไปในพื้นที่ เพราะไครเมียที่เต็มไปด้วยแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นจุดยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่สำคัญของรัสเซีย ลามไปถึงการสนับสนุนกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนในยูเครน ด้วยยุทโธปกรณ์สงครามรวมถึงจรวดมิสไซล์ที่เชื่อว่าถูกกลุ่มกบฏนำไปใช้ในการโจมตีเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH17 นอกจากนี้ยังมีมาตรการทางทหารที่ยั่วยุ และท้าทายกองกำลังนาโต้ของสหภาพยุโรป ที่พยายามชักชวนยูเครนให้ร่วมเป็นพันธมิตร ทำให้ประชาคมโลกไม่พอใจการกระทำของรัสเซียที่สร้างความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เพียงเพื่อต้องการรักษาผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง ในที่ประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศ G20 ที่นครบริสเบนในช่วงเดือนที่แล้ว บรรดาผู้นำประเทศมหาอำนาจต่างกดดันประธานาธิบดีปูติน ให้ถอนกองกำลังและการสนับสนุนออกจากยูเครน จนเจ้าตัวต้องหนีกลับรัสเซียก่อนการประชุมจะสิ้นสุดลง และในงานเลี้ยงการประชุมเอเปก ปูตินถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการสวมผ้าคลุมไหล่ให้ภริยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าไม่เหมาะสม จนมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าปูตินแสดงความเป็นสุภาพบุรุษหรือมีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงกันแน่ ในขณะที่สหภาพยุโรปและสหรัฐร่วมมือกันคว่ำบาตรรัสเซียทั้งในด้านการค้าการลงทุน การเงินและการธนาคาร รวมถึงสั่งห้ามการถ่ายโอนเทคโนโลยีทางการทหารแก่รัสเซีย ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจของประเทศ ราคาน้ำมันร่วงต่ำ เงินรูเบิลเสื่อมค่าเป็นประวัติการณ์กว่า 60% ธนาคารกลางรัสเซียประมาณว่าเศรษฐกิจปีหน้าอาจหดตัวกว่าร้อยละ 4.5 ถึงร้อยละ 4.7 ถึงขั้นที่ประธานาธิบดีปูตินเองก็ออกมายอมรับว่าชาวรัสเซียอาจต้องทนอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอีกกว่า 2 ปี การตัดสินใจขยายอิทธิพลของรัสเซียในยูเครนโดยประธานาธิบดีปูตินอาจเป็นเหตุการณ์แห่งปีที่ทำให้คะแนนนิยมในตัวผู้นำเพิ่มสูงขึ้น ทั้งยังทำให้รัสเซียกลับมามีอิทธิพลในเวทีโลกอีกครั้ง เปรียบเสมือนสัญญาณการกลับมาของสงครามเย็น แต่ก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศตกอยู่ในภาวะระส่ำระสาย กว่า 16 ปีที่ปูตินเข้ามามีบทบาทสำคัญทางการเมือง อาจมาสะดุดเอาปีที่ 2015 ก็เป็นได้
หลายชาตินะครับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยการใช้นโยบายชาตินิยมนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับซึ่งก็ต้องดูนะครับเขาบอกว่า 2 ปีน่าจะรอดพ้นนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาแถลงนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงไหนนะครับก็บอกว่ารอดพ้นจากวิกฤตแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นการพูดเพื่อให้กำลังใจหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คิดว่ายังคงวิกฤตอยู่ครับ
ใช่ค่ะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะมาติดตามรายงานพิเศษในอาเซียนกันค่ะ